อาเจ ราจริยาโหนติ ครูนุต ตารา นุสาสการ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
วัสดุในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้าง มีอยู่ 4 ประเภท มีวัสดุ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแล ด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้
จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู
โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
สำหรับลูกศิษย์นะคะผู้เป็นที่รักของครูทุกคนที่จบการศึกษาในปีการศึกษา 2566 นี้ครูป้อมก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในอนาคต ที่มุ่งหวังนะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะเพื่อนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับตนเองให้กับคุณพ่อคุณแม่และก็เป็นความภาคภูมิใจของครูด้วยนะคะโชคดีนะคะเด็กๆทุกคน
อนาคตข้างหน้ามีเส้นทางอีกหลายเส้นทางที่เด็กๆจะต้องเดินไป คุณครูก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังแล้วก็ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในสิ่งที่เด็กๆคาดหวังให้กับตัวเองในอนาคตต่อไปขอให้โชคดีค่ะ
ก็สำหรับครอบครัวสาธิตนะคะ สำหรับนักเรียนที่จะจบปีการศึกษานี้นะคะครูก็ขออวยพรให้เด็กๆนะคะ ไปศึกษาต่อ ไม่ว่าจะมหาลัยใดๆหรือว่าที่โรงเรียนอื่นนะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนนะคะ ครอบครัวสาธิตส่งเด็กๆด้วยความรัก ความห่วงใยนะคะแล้วก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ดูแลเด็กๆมาตั้งแต่ต้นจนเด็กๆถึงฝั่งแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณครูก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นเรือลำหนึ่งที่พาเด็กๆไปสู่จุดหมายปลายทาง ต่อไปขอให้เด็กๆตั้งใจ ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เด็กๆตั้งใจไว้ ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ
สำหรับครูเอนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบปีการศึกษานี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดี กับก้าวแรกของความสำเร็จ และขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในก้าวต่อๆไปในอนาคตด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูเบสนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป .6 ม .3 แล้วก็ม .6 นะคะ ที่น่าจะเป็นความสำเร็จขั้นแรกของชีวิตของทุกๆคนเนาะก็ ครูก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นเด็กที่ดีนะคะ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็อย่าลืมเป็นสิ่งที่ดีไปยังผู้อื่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ
คุณครูยินดีกับความสำเร็จของทุกคนนะคะ ต่อจากนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ยินดีกับความสำเร็จของทุกคนนะคะ ความก้าวหน้าของนักเรียนก็คือความภูมิใจของครูค่ะ
ค่ะสำหรับนักเรียนที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษานี้นะคะ ครูก็ขอให้เราโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนที่เราจะไปศึกษาต่อ ทั้งที่ศึกษาต่อที่นี่แล้วก็ศึกษาต่อที่อื่นนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ
สวัสดีครับ ครูโด้นะครับ ขอให้นักเรียนป .6 ม .3 และม .6 จงตั้งใจเล่าเรียนศึกษา ให้มีความรู้เพื่อ อนาคตของตัวเองนะครับ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีง
แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม
แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม